เรื่องประสาทสัมผัสเรื่องการสังเกตเรื่องการได้ยินพวกคุณเป็นไงครับ
เรื่องหูผมนี้ไม่เป็นรองใคร
ครับ
เพราะว่าหนึ่งเล่นดนตรีตอนเด็กๆนะ
ครับ
ก่อนเข้าบ้านอ่ะจะต้องมีกุญแจนะที่จะเดินเข้ามาพอเวลาคนกำลังเดินเข้าบ้านอ่ะมันจะมีกุญแจใช่ป่ะเสียงกุ้งกิ้งผมแยกออกทุกคนนะ
การสังเกตทีมคุณล่ะมีใคร
เขาตังเขาตังเด่นมากเรื่องการสังเกต
ทำไมครับเขาตัง
ผมผมสังเกตบ่อยครับแบบมองรอบๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นคน
ชอบเป็นคนสังเกต
อ่ามาที่ทีม บี บ้างดีกว่า
ผมชอบสังเกต
ผมก็ชอบสังเกตและชอบฟัง
เออสรุปสังเกตหมดเลยสามคนนี้
เพราะว่าเวลาเล่นเกมเนี่ยเล่นเกมที่บ้านผมผมจะใช้หูฟังแล้วก็แยกประสาทแบบ
เกมนี้หลักๆเลยเนี่ยคุณเคยเรียนนิเทศศาสตร์กันใช่ไหมมันคือหลักการเบื้องต้นของ communication ต้องมีผู้ส่งสาร
อ่า
ใช่ไหม
หนึ่งผู้ส่งสาร
ผู้เห็นใจ อ๋อไม่ได้สงสาร
คนละสงสาร
มีผู้ส่งสารมีสาร มีตัวกลางในการ
ส่งสาร
ส่งสารและก็มีผู้รับสารหลักการนี่มันมีอยู่แค่นี้
ลองดู
ลองลอง
ลองดูคำแรกเดี๋ยวผมเป็นผู้ส่งสารให้นะ
แล้วทุกคนทำพร้อมกันเหรอ
พร้อมกันทำพร้อมๆกัน
กับ
จะดูว่าแต่ละคนเนี่ยมีท่าทางเหมือนว่าความคิดยังไงกับคำนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะออกมาเป็นท่าทางของเขา
reaction เลย
reaction คำแรก อ่ะ บอกรัก
แม่ถ้าบอกรักของแต่ละคนมีทั้งหัวใจเล็กและหัวใจใหญ่นะครับไหนลองดูท่าต่อไปจะมีอะไรบ้าง
สู้สู้ ท่าท่านี้มาจากไหนฮะ
ก็คือเวลาใครก็แล้วแต่ที่กำลังหมดกำลังใจไงผมก็ เฮ้ยสู้นะ cheer up cheer up เนี่ยมันก็แล้วแต่อันนี้คือแล้วแต่การตีความของแต่ละคนอันนี้อาจจะเยี่ยมเยี่ยมเอ้ยสู้ๆนะ cheer up นะอย่างนี้ก็ได้
จะเป็นท่าอะไรผมว่าผมเชื่อนะว่าทุกคนทำได้แล้วผมก็ cheer up ให้ทุกคน สู้
ๆอ่ะถูกป่ะผมก็เออเห็นป่ะ
สู้ๆเออครับผมอยากให้ทุกคนสู้ๆอ่ะ เราไปดูนะครับว่าจะเป็นเกมอะไรสู้ๆนะทุกคน
ทีมแรกนะครับที่ไปประจำที่อยู่แล้วนะครับนั่นก็คือทีม A นะครับคนที่จะเป็นคน บอก ให้ทำท่าอย่างไรนะครับคือคุณซิงนะครับต่อที่เข้าตังจะเป็นคนใบ้ด้วยท่าทางและเฟิร์สจะต้องตอบให้ถูกนะครับ
เขาตังอันแรกนะครับเขาตังแบมือทั้งสองข้างกันแล้วกำแน่น
ๆเริ่มมาซิงก็บอกให้เข้าตังยกมือทั้งสองข้างขึ้นมากำครับว่าแต่จะเป็นคำว่าอะไรกันนะ
ลงไปนั่งยองๆแล้วทำท่าเหม็น เหม็น
อะไรไม่เข้าใจเลยเพื่อนทำอีกดิ
โอเค
อันนี้ง่ายอ่ะ
ง่ายนะขึ้นนะ
กำขี้ดีกว่ากำโต๊ด ผมเห็นกำแล้วเห็นนั่งรู้แล้ว
ข้อนี้ทีม A ตอบถูก
ทีมที่สองที่จะเล่นนะครับก็จะเป็นทีม C คนพูดเป็นใคร คนพูดเป็นใครอะเราอะฮะชิมอนชิมอนเออคนพูดเป็นชิมอน ส่วนคนที่ทำท่าทางคือพี่เลโอครับ แล้วก็คนตอบก็เป็นพี่ม่อนครับผม
เอามือทั้งสองข้างมาประกบกัน แล้วหักข้อมือไปมาพุ่งไปข้างหน้า เอามือทั้งสองข้างมาประกบกัน แล้วหักข้อมือไปมาพุ่งไปข้างหน้า หักข้อมือไปมาด้วย อืม ต่อไปนิ้วและนิ้วโป้งทั้งสองข้างมาอุดหู ต่อไป นอนลงกับพื้น แล้วพนมมือไหว้ที่อก ลุกขึ้นลุกขึ้นมา แล้วก็ทำปากจู
น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย ปลา ปลา ปลาหมอตายเพราะปาก
ไหนคุณอธิบายที่คุณทำเมื่อกี้
ก็มันบอกให้กูทำอย่างนี้ ให้เอามือ
คุณรู้ปะ
เอามือสองข้างไปข้างหน้าแล้วหักข้อไปมา อันนี้คือคำสั่งแรก
อ่านี่ปลา
คำสั่งที่สองคือเอามือเอานิ้วชี้กับนิ้วนิ้วโป้งอุดหู แล้วมาไว้ที่หัวใจตุบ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 แล้วก็ตายก็คือนอนพนมมือตายใช่ไหม เพราะปากก็คือทำปากจูยากนะเนี่ย
ยาก
และสำหรับในรอบถัดไปนะครับจะเป็นรอบของทีม B ครับโดยคนที่อ่านสารเนี่ยจะเป็นพี่ไวครับแล้วก็ดีเอิร์ธเนี่ยจะเป็นคนที่ใบ้ท่าทางแล้วก็มิกซิลเนี่ยจะรับหน้าที่เป็นคนตอบครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
ไว้สุ่มโจทย์มาแล้วก็ร้องโหกันเลยทีเดียวครับมันยังไงกันครับเนี่ยไว้โว
ดีดนิ้วแล้วทำหน้าตาแบบเข้าใจ
โจทย์จากไว้บอกให้เอิร์ธทำหน้าเข้าใจนะครับแต่ส่วนหน้ามิกซ์เนี่ยเออดูยังไงยังไงก็ยังไม่เข้าใจนะครับเนี่ย
ทำท่าหลบกระสุน แล้วก็กางแขนทั้งสองข้าง ขึ้นลงขึ้นลง ไม่เป็นนกเป็นนกขึ้นลงขึ้นลง ปีกเหมือนปีกเออ ดีดนิ้วแล้วทำท่าเข้าใจอีกรอบ แล้วทำท่าหลบกระสุน แล้วเอามือขวามาวาด หางออกจากก้น
อะไรวะ อันนี้ไม่รู้ ดีดดีดนิ้วพยักหน้าโหลบกระสุน
พูดอีกพูดอีกเห็นอะไรพูดอีก
ดีดนิ้วดีด ดีดนิ้วพยักหน้าหลบกระสุนปีกนกหาง
หางอะไร
อะไรวะ อะไรวะ อะไรอ่ะ มันเหมือนเดิมเลยมีชัดกว่านี้ไหม อะไรวะ โยกพยักหน้าทำไมอะ
หางเหรอเสา
รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง
เฮ้ย
เฮ้ยไม่รู้
มิกเก่งมาก
อันนี้อันนี้
ไอ้มิกเก่งมากโจทย์รอบนี้ยากมากแต่ว่ามิกทำได้นะครับโอเค
เก่งมากเก่งมากน้อง